ข้าจะไปส่งองค์หญิงกลับที่พระราชวังก่อน พวกเจ้ากินข้าวเย็นก่อนได้เลยนะ ท่านป้า พี่ชายซื้อหมี ถ้าอย่างนั้นโน่เอ๋อกลับก่อนนะ วันนี้โน่เอ๋อนะมีความสุขมากๆเลยล่ะ องค์หญิง ไว้ท่านมีโอกาสกลับมาเล่นอีกนะ เอาเร็วเข้าซื้อหมิง บอกลานาง Bye bye นะ จุ๊บจุ๊บ ในที่สุดนางก็ไปได้แล้วสักที อีกแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย มันเจ็บ เจ็บจังเลย ราวกับว่ามีจิตวิญญาณที่ชั่วร้ายกำลังไล่ตามข้าอยู่ยังไงอย่างนั้น พี่ชายซื้อหมิงโนเอ๋อจะปกป้องท่านเองนะ กลิ่นหอมนี่ต้องเป็นกลิ่นบนร่างกายของโนเอ๋อแน่นะ ข้ารู้สึกบรรเทาอาการเจ็บปวดไปได้เยอะเลยล่ะ พลังแห่งความชั่วร้ายค่อยๆสลายไป ดูเหมือนว่าเด็กน้อยคนนั้นไม่ได้มีความสามารถเพียงแค่ร้องไห้อย่างเดียวสินะ โน่นเรื่องในวันนี้เจ้าต้องอธิบายทุกอย่างให้กับแม่ฟังเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ ว่าแต่ว่าทำไมเจ้าถึงไม่ต้องการเจอแม่น้องหูล่ะ ไม่ใช่ว่านุ่นนู่ชอบนางมากที่สุดอย่างนั้นเหรอ เพราะว่าแม่นมหูครั้งก่อนหน้านี้นางเคยบอกว่า ท้องของนุ่นนุ่นเนอะมันอ้วนออกมายังไงล่ะ แถมของอร่อยเนอะส่วนใหญ่ท่านแม่ก็เป็นคนหามาให้ข้านี่นะ จะไม่กินก็ไม่ได้หรอกนะ เพราะนั่นถือเป็นการละเลยความรักของท่านแม่ยังไงล่ะ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เองสินะ หวานอินบอกให้แม่นมหูเข้ามาที่นี่ เอาละไปเชิญนางเข้ามาได้แล้วเพคะพระสนม ข้าคนนี้มาเข้าเฝ้าพระสนมแล้วก็มาเข้าเฝ้าองค์หญิงแล้วเพคะ อ้าวแม่นมหู ข้าเนะความจริงแล้วอยากจะให้เจ้ามาที่นี่ประมาณ 1-2 ปีก่อนแล้วล่ะ เพราะว่านุ่นนวลเนอะชอบอยู่กับเจ้ามากเลย แต่ว่าตอนนี้พิจารณาจากอายุของเจ้าแล้ว ข้าคิดว่าเจ้าควรกลับไปที่บ้าน เพื่อดูแลตนเอง เพราะตอนนี้นัวเอ๋อของพวกเราก็เติบโตแล้ว วันนี้เจ้าสามารถออกจากวังได้แล้วนะขอบคุณพระสนมสำหรับของขวัญ นุ่นนัวว่าแต่ว่าเจ้ามีอะไรอยากจะพูดกับแม่นมหูหรือเปล่าจ๊ะ ไม่ละลาก่อนนะแม่นมหู ขอพระทัยองค์หญิง ณ ประตูของพระราชวัง แม่นมหู แม่นมหู องค์หญิงทำไมทรงออกมาที่นี่เพียงลำพังล่ะ แม่นมหูข้าขอโทษนะ จริงๆแล้วโนเอ๋อไม่ได้ไม่ชอบแม่นมหูนะ เพียงแต่ว่าโนเอ๋อนะหวังให้ท่านแม่ปล่อยท่านออกจากพระราชวัง แม่นมหูต้องการกลับบ้าน เพื่อไปดูแลหลานชายที่เพิ่งเกิดใหม่ โนเอ๋อรู้เรื่องนี้ดีเลยล่ะ แต่ว่าเพื่อประโยชน์ของโนเอ๋อแล้ว แม่นมหูก็อยู่ที่พระราชวัง เพราะงั้นโนเอ๋อทำได้เพียงแค่โกหกท่านแม่ แล้วบอกว่าโนเอ๋อไม่ชอบแม่นมหูแล้ว จริงๆแล้วโนเอ๋อนะชอบท่านมากเลยนะ ชอบมากๆเลยล่ะ องค์หญิงท่านอย่ากลัวเลยนะ ในเมื่อท่านไม่ได้บาดเจ็บอะไร ถ้าอย่างนั้นก็ดีมากๆแล้วล่ะ แม่นมหู ท่านต้องดูแลรักษาร่างกายของตัวเองนะ โนเอ๋อจะคิดถึงท่าน ได้เลย ไม่ต้องเป็นห่วงข้านะองค์หญิง ข้าคนนี้จะรอจนกว่าองค์หญิงจะเติบโตนะ แม่นมหูลาก่อนนะ ไว้ค่อยเจอกันอีกนะ องค์หญิงนี่ทรงฉลาดจริงๆ ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมฝ่าบาท ถึงได้ส่งองค์หญิงไปเรียนหนังสือ เพื่อเหตุผลบางอย่าง โดยเหตุผลบางอย่าง พระสนมเองก็ต้องการให้เจ้าไปดูแลนางด้วยนะ เพราะงั้นเจ้าก็เลยได้เข้าวังในวันนี้ยังไงล่ะ เอาล่ะ พวกเราจะไปสนามฝึกซ้อมภายหลัง และพวกทหารองครักษ์จะแข่งขันกับเจ้า ฝ่าบาทและพระสนมเองก็จะมาดูการแข่งขันเหมือนกัน ข้ารู้ว่าเจ้าเนี่ยไม่ชอบติดต่อกับผู้คนเป็นจำนวนมาก แต่ข้าก็ไม่ได้คาดคิดเลยว่าพระสนมจะมาขอร้องข้าในครั้งนี้ แค่ข้าชนะทุกๆคนที่ปรากฏตัวในสนามแข่งขันก็พอแล้วใช่หรือไม่ เจ้าพูดว่าอะไรนะตราบใดที่ข้าชนะผู้แข่งขันทุกคนที่เข้าร่วมการประลองในวันนี้ ข้าจะสามารถไปสำนักศึกษากับองค์หญิงได้ใช่หรือไม่ เป็นเช่นนั้นหรือเปล่า